ทักทายสวัสดีกันเบิดสุขุทุกคนสมองสบอนพี่น้อง ให้น้องกินน้ำ
ใช่
ปองลงปองลงจกเอากินน้ำกัน
นั่นดัดตะนะแม่
วันศุกร์หันษาพี่น้อง
อืม
เด็กน้อยนักเรียนเด็กน้อยจะบ่ได้เข้าเรียนตอนแรงมื้อนี้ ประถมพี่น้อง ออกมาหยังบัดนี้ทางดำฮุบหอบออกลูกลูกออกมาเบิด
ครับเพราะอันนี้
น้ำกินบ่ได้ถือมาได้บ่มีบ่อนใส่ ผัวผัวหลักเมื่อบ้าน <laughs> ยังไอ้พ้นตกตีน่ะคือเปียก ตกอยู่ไสน่ะ เอาเขาออกมาลัดในผัวแล้วก็สิไปเวียกต่อ มากินข้าว
อืม
เออกินเลยเป็นไรจังไปอัน หลักเมื่อบ้านป้าเมีย
ห้อง
ฮอดแต่ดงเห็น
อ๋อ
บ่ฮอดบ้านซ้ำ คันเมียบ่เมื่อเน่าน่ะบ่เคยฮอดบ้านดอก
อืมอืมอืมไปห้องไหนมุกไม่ห้อง
อืม บอกมัน
เออบ่ได้แมวให้
ปัง
ใส่มัน แม่อันออกมาลัดเอาของกินแล้วเอาเขามาส่งให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิไปเวียกต่อพี่น้อง เฮาก็มาเอาของกินเขาเมื่อซื้อหยังเฮ้ยนี่ซื้อเขียดเท่าไดเขียดนี่นะ
ชอบพัก
อืมสามพันขนาดของธรรมชาติมีอยู่ในไหนาแท้ก็ยังได้ซื้อ <laughs> บ่มีเวลาไปหาเปล่าวะ
จำทั่วเมือง
ปีกแต่มักถั่วบ่ มักถั่วย่างอยู่บ่ว่าอีแม่ปิดไว้ใส่ลาบเท้าบ่รู้จัก
อย่างนี้ มันชันมัน
กินข้าวกับขัวตักแตน
บ้านตั้งใจ
ก็ไป
ขอปูขี่รถยังลงมาเลย
ไป
ขี่รถไทยไปได้สปูเศร้าคัก อืมเอาลุยดิ
ไม่ได้ห้องอะไรติดตาม
โอ้ยี่แบบ
ไม่เท่าว่าเลย
เศร้าแล้วเอาลุยน่ะ
ไป
คันเพิ่นสิแล่นเข้าไปก็ผู้ดีกระเทินแล้วก็บ่อยากเข้า
นั่นเขาไปสองโมงสามโมงก็มา
อืม
หมดน้ำให้
ตีนโหลด
สามแสนนอกง่ายเลย
นอกในเลย คือบ่เอามาแน่นอกมันน่ะ เก็บมันนะว่ามาให้โอนศีรษะลูก
ที่ดีมากตั้งแต่ปลูก
ปลาตัว ตีนโหลดตีนโหลด ปลาบ่ว่ายางหนาเจ้าก็เปลี่ยนแล้วนะ
เนาะ
ปอตัวพี่น้อง ใส่งานมาต่อรุ่นดีแล้วบ่เฮ้ยนี่นะ
ปัง
นี่แหละ
ลูกปัง
รุ่นกลาง เปลี่ยนและศกมันน่ะ มันคือบ่เห็นมีน้ำย่อยซะ
มันมดหนังด้วย
มันมันมันตะกี้มันแตกน้ำย่อยมันเบิดแล้วมันก็เป็นตายแม่นบ่ศกตายกระเลิ่งกระเลิ่งน่ะเนาะ ก็เลยฉวยโอกาสมาแล้วก็ถ่ายคลิปซะพี่น้อง มาลัดบ่จอยมาแต่บ้านเพิ่นเมื่อธุระ
เขากินหมาม่วงได้
อืม
กินเด้อ
มื้อฮอดก็ลูกมันสิเปื้อนสิเปื้อน
อืม
หมาก คำป้อมก็ซื้อ กล้วยปิ้งกล้วยอันเชื่อม เท่าได้ทอดตั๊กแตนเลย
เจ้าก็
อยากไปหาเฮ็ดก็บ่ได้ไป เฮ็ดออกออกทางไกล
เห็นเหรอ
เฮ็ดปวกหั้นแหล้วเขาได้แซวๆมันหาเฮาทางเฮามันบ่ออกมันออกออกไกลๆผู้หัวปลาแดกภาคหน้าลงปี้ลงหลุมพู้
ว่ารุ่มหัวใจ อ่ะแม่หัวใจ
บ่สอบ่สอ
ใจ
ฮอดจักโมงเฮ้ยตอนไปน่ะ
ใจ
จุดมั้ง
รุ่มหัวใจใจรุ่ม
อืมเจ้าออกจากพี่ก็จนแปดโมงเก้าโมงบ่
หัวใจ วันนี้หัวใจจะใจรุ่มนี่ตัวนี้ตัวนี้
กินนำกันอีน้อยก็แอบแอบข้าวก็กินอยู่ก็แอบจักเป็นอีหยัง
มัน ต้องเลือกจืดนะ
พอ
แอบอีหลีอะลอ
เออต้องเลือกจืดมากกว่าหากินได้
ไปโรงเรียนก็เบิดหลายอีหมู่ก็สิไหวอยู่บ่เด้ หมู่ยังว่าให้ห้าก็พอให้สิบก็พออันนี้ยังว่าแม่อยู่ในหั้นเพิ่นให้กระเตกเที่ยวมาเอา ไปถามดูรวมเบิดเท่าใดนี่น่ะร้อย
อืมหัวใจ ต้องเลือกตู้อีกให้เพิ่มใจ
คือเผาเผา
ตามลุ่มตามไปเลย อืมกองกองเปิด
เอาหลักกินน้ำเราแหละอ้าวบัดนี้อ้าวสิบ่จ่ายเงินอีกแล้ว <laughs> ไปเลยอีกบ่ไล่ทั้งค่าขนมลูกเลยเด้อ สบมือขออันหนึ่งขนมตัวนี้แล้วก็ขนมตัวยาวนะอันหนึ่ง ไป
อะไรบ่ชื่อได้คะแนนบ่ให้ละให้
จับให้ระเบิดโลดนะ มันเว้าหยัง มันเว้าหยัง พอหมูพอ หมูหมู
อืมอืม
จักโมงอะนี่สองโมง
แต่ญาติน้องนะ
ไม่ตัวให้พ่อตาย
มาดูพอแล้ว
กินข้าวแล้วเขาต่อของหวานเพิ่นต่อของสม กินแล้วลูกกินแล้ว
ไม่พอออกมาฮะ
เขาสิไปเอาน้ำ
ไป
เขาสุม
เออ
จิ้มน้ำ
เอาเงินให้ใครด้วย
อืม
เดียว
สุมไปคนเดียวสุมไปกับอีหมด มันโมเมนเคียว มันโมเมนเคียวลูกหมด เออไปเอาน้ำเด้อมันว่ะ
เมื่อกี้รู้ละไปเนาะฮะ เออ
เพิ่นว่าเคี้ยวเพิ่นว่าสมแห้งบ่หรือพอกินอยู่
ตักน้ำตาล
หิบกินน้ำพอนะหิบกินให้มันกิน
จิ้มบ้าบ่แม่
โอ้กระจกเมื่อว่าให้อ้ายนี่
จิ้มบ้าเดิน
เมื่อให้ไม่เรียบกินแน่
เป็นตาแตก อืมเป็นตาแตก ไม่ใช่บนมาก
เดี๋ยวมันสิไปใส่
เอา ให้คนมาขายที่เรา อ่าน เพิ่งพอเสียให้ เนาะอันนี้ อย่าจำได้ อย่าจำนะ จำไม่ได้ไม่ได้มันสิปีฮะ
เพิ่นขี้ข้านเขาไปพี่น้อง สิฮอดโมงไปเวียกเลยคันสิแวะเขาไปก็ พอดีกระเทินจะสิไปใส่ต่อนี่เฮ้ยลงไปไสละหา
มื้ออื่นผู้ไปแล้วครับ
และ
ไปทางไหน
ฟังบุ
น้ำลายแตกเด้ เปิดมืออีกบ่วันเสาร์มื้ออื่นน่ะ
มื้อคืนนี้แหละตังบุตรขาดเกิด ต้องทำงานทำว่า
ฮะ
เปิดห้างเปิดห้างเปิดห้าง
ลาวบ่หรือเวียดเซา
เพื่อนไม่เห็น
สิไปทางไหนไปทางโน้นวิไลอันอิหยังผู้นี่น่ะ ไปทางอันน่ะผู้
นะต่อสัญญาบ่อนห้าง แปลงโทรทัศน์นี้
หาโทรทัศน์นะกับเขาแล้ว
ห้างแปลงโทรทัศน์
หาแหละบอลเอาไปแปลงนะเขาแล้วบอลนะกะ ใกล้ๆอีนี่
โทรศัพท์บุกฮะ
อืม อิ่มเอ๊ะ
เอาเก็บใส่ถุงให้เก็บใส่ถุงให้พอเอามาไว้
เนี่ย
เพราะฉะนั้นแหละเห็นพ่อมึงกินสมนะ มันขับรถหิวนอนซื่อดอกนี่นะ
พอแล้วไอ้น้อย เมื่อพอจะให้แก้มา
ไปไปไปใจมาเท่าไรแล้วก็เมื่อเฮาก็ไป
หายผมเลย
มาเล่น เป็นอันเป็นเมียปกสก็ได้นุ่งเสื้อปกส
ต้องการกินนะ
อืม
ต้องกินสำนะ
กินกิน
หิบกินหิบกินยังเอาไว้เมื่อให้อ้ายนะลูก
อืมเราอยู่ต้อง
นี่แก้วนะอันนี้ก็แซ่บนี่
อืมเดี๋ยวอันเดียวกัน
แก้วเดียวกัน
หมักสมอเมื่อให้ไม่เรียบ แล้วหมัก
มันกระป้อม
อืมหมักคำป้อมลืม
ปิดละคลิปนะ